สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปจังหวัดจันทบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปกินคาเฟ่ร้านไหนไปติดตามดูกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะคะ Latte Coffee House ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างนอกร้านนะคะ หน้าร้านก็คือมีที่จอดรถได้หลายคันเลยค่ะ สะดวกมากถ้าใครเอารถมานะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันนะคะ ตัวร้านนะคะจะมีโซนที่เป็น outdoor ด้วยนะคะ ก็คือติดแม่น้ำเลยอะบรรยากาศดีมากค่ะ บรรยากาศริมแม่น้ำคือเย็นสบายมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้อาหารเครื่องดื่มที่สั่งไปก็มาครบแล้วนะคะ เครื่องดื่มก็เป็นแก้วนี้เป็นชามะนาวนะคะ ชุ่มคอมากเมื่อกี้ชิมแล้ว อีกแก้วเป็นบานาน่าสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ แล้วก็ส่วนอาหารนะคะ จานนี้จะเป็นผัดไทยกุ้งห่อไข่นะคะ จะเป็น signature ของทางร้านเลยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นสปาเกตตี้ครีมซอสกุ้งนะคะ ชามะนาวคือเปรี้ยวกำลังดีแบบว่าชุ่มคอมาก ใครที่กำลังเจ็บคอนี่คือแบบดีมากเลยค่ะ กุ้งคือแบบว่ากรุบมากอะอร่อยอะ อร่อยมากเลยค่ะ คือตัวสปาเกตตี้ซอสครีมไข่กุ้งอันเนี้ยคือนอกจากกุ้งจะแบบว่ากรุบกรุบกรอบกรอบๆนิดนึงแล้วคือแบบ ซอสละมุนมากเส้นก็คือนุ่มคือเข้ากันมากจริงๆใครมาต้องสั่งนะคะเมนูนี้ เดี๋ยวขอชิมผัดไทยบ้างนะคะ อืม อร่อยมากอะสมกับเป็น signature ของร้านเลยอะ แบบว่าหวานๆมันๆเผ็ดๆนิดนึงกำลังดีเลยค่ะ ค่ะหลังจากทานของคาวเสร็จนะคะ ก็มาต่อของหวานค่ะ อันนี้คือเราสั่งเป็นขนมปังเนยนมปิ้งนะคะ น่ากินมากเลย เดี๋ยวต้องกินบ้างแหละท่าทางน่าจะอร่อย อืม อืม ตรงขอบกรอบๆคือดีงามมาก ที่นี่เขามีมุมถ่ายรูปสวยๆด้วยนะคะ ใครชอบถ่ายรูปห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ มุมนี้